ชุดใหญ่ใส่เต็ม ทีมชาติไทยพบอินโดนีเซีย วอลเลย์บอลหญิงซีเกม สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ วอลเลย์บอลหญิงซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา รอบแรกกลุ่ม เอ ไทยพบกับอินโดนีเซีย แชมป์เหรียญทอง สิบห้า สมัยทีมชาติไทย สร้างความฮือฮาหลังประกาศรายชื่อ สิบสี่ ผู้เล่นซีเกมส์ แม้รายชื่อของกัปตันภู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ที่บาดเจ็บ แต่ได้มือตบจากลีกนอกระดับพระกาฬมากันครบ รวมถึงน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศ หัวเสาดาวรุ่งจากทีมนครนนท์ก็ได้อยู่ในทีมชุดนี้ด้วย ทำให้แมตช์แรกกับอินโดนีเซียสาวไทยถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ก็ประมาทไม่ได้ เพราะช่วงหลังระดับลีกของอินโดนีเซียยกระดับมาตรฐานขึ้นมาผิดหูผิดตา น่าจะเรียกเหงื่อจากผู้เล่นไทยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยพบอินโดนีเซีย วันที่ เก้า พฤษภาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่สนามโอลิมปิกคอมเพล็กซ์ อินโดเมนฮอลล์ ประเทศกัมพูชา ความพร้อมทั้งสองทีม ทีมไทยอันดับ สิบห้า World Ranking เกมนี้คาดว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล จะไม่ประมาท ส่งตัวหลักชุดแรกลงสนามอย่างเต็มพิกัด เตรียมวางตัวเอสุริมามานกิจ ดีกรีมือเซตยอดเยี่ยมไทยแลนด์ลีกเล่นทดแทนตำแหน่งชมพู่ โดยมีอาวุธหนักอย่างชัชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ พิมพิชยากงรำ ทัดดาวนึกแจ้ง และปิยนุชแป้นน้อย ประจำการในตำแหน่งลิเบโร ลุยเป็นทัพหน้าหัวหมู่ทะลวงฟันกันไปก่อน เดี๋ยวเกมขาดแล้วน่าจะเป็นโอกาสของบรรดาดาวรุ่งและตัวสำรองได้ลงมายืดเส้นยืดสายกันอย่างพร้อมเพรียง คาดการผู้เล่นชุดแรก ชัชชุออนโมกศรี อัชราพรคงยศ พิมพิชยากงรำ สุริมามานกิจเซตเตอร์ ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข และปิยนุชแป้นน้อยลิเบโร ทีมชาติอินโดนีเซีย ทัพสาวการูด้าชุดนี้ยังเป็นมูฮัมหมัดอาลิมซูเซโน ประจำการตำแหน่งเฮดโค้ชใหญ่เหมือนเคย นักกีฬา สิบสี่ ผู้เล่นชุดนี้ ส่วนใหญ่แฟนวอลเลย์บอลที่เคยติดตามผู้เล่นไทย ในลีกของอินโดนีเซียคุ้นชื่อกันดี แกนหลักส่วนใหญ่มาจากบันดุง บี เจ บี ยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซีย นำโดยไวดาสิทธินูฟาดิลา ยูลิส อิสดายานี รวมถึง นาดิดา อายู ซันซาบิรา หัวเสาตัวเก่งดีกรี เอ็ม วี พี ยอดเยี่ยมประจำปีของโปรลิกา ก็อยู่ในชุดซีเกมส์ด้วย คาดว่าโค้ชซูเซโนไม่มีทางเลือกมากนัก นอกจากจัดชุดหลักของเขามาสู้เต็มที่ หวังสร้างปัญหาให้กับทีมไทย สถิติพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง อาเซียนกรังปรี สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด เวียดนาม ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสิบเก้า อาเซียนกรังปรี สองพันสิบเก้า สนามแรก ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อหนึ่ง เซต สี่ ตุลาคม สองพันสิบเก้า อาเซียนกรังปรี สองพันสิบเก้า สนามสอง ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต สาม ธันวาคม สองพันสิบเก้า ซีเกมส์ สอง พันสิบเก้า ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต แม้สถิติดูต่างกันสุดกู่ แต่วัดการเจอกันช่วงหลัง อย่างในอาเซียนกรังปรีสกอร์แต่ละเซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ถือว่าอินโดนีเซียค่อยๆขยับช่องว่างคะแนนเข้ามาทีละนิด มองว่าเป็นเกมที่เราจะต้องใช้ผู้เล่นชุดหลักยืนระยะมากกว่าที่คิด แม้แต้มบางช่วงอาจดูเบียด แต่มองว่าไม่น่าสร้างปัญหาให้เราถึงขนาดเสียเซต ผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ทีมชาติไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหงส์ดรุณ สปอร์ตทรูไอดี ดอท เน็ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ